มุกดาหารหมายเลขแปดโสภา หมายเลขเก้าคุณดาว
หนึ่ง ให้หมายเลขสามได้แชมป์หมายเลขสิบแปดได้อันดับที่สองครับ
เที่ยวชมอำเภอดงหลวงชื่นสวงด้วยมิตรไมตรีชื่นสวงด้วยมิตรไมตรี
ชื่ออะไรครับ
นิยมนำกล้วยแปลก
โอ้ชื่อทะเลเงินหรอก
มาใช้ในการทำการเกษตรการกระบือ
ว้าวหล่ออย่างเลยนะ
แต่ก็นำมาซึ่งต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้น จึงมีความจำเป็น
อ๋อครับ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนา
อ๋อ สูงเท่าไหร่เลย
ดูมันออกมาดีโตมากครับดูสิ
อายุกี่ปีแล้วพี่หกปีใช่ไหม
ยืนเดียวได้
ชื่อลูกสาว
น้ำเชื้อเขาลดเท่าไหร่เออ
ให้ความรู้ ในการเพาะเลี้ยง
ชื่ออะไรเนี่ยครับก้องสยามเหรอครับ
และการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย
โอ้โหพาขึ้นให้พี่พาขึ้นเอื้อบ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 
และจัดงานในครั้งนี้
เอื้อบโอ้โห action action มองพ่อ action กันไปเร็วๆไปแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะพี่บนยิ้มหน่อยตัดไม่กลัวเหรอ
เราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีผิวสวย
ไปนะครับน้องออร่านะครับ
เฮ้ยมันจะขี้แล้วมันขี้ขี้ไป
นี่นะครับ
อันนี้ก็ควายเผือกแค่
ขอบคุณมาก
โอ้โหตัวนี้ตัวแค่
ขอบคุณครับ
โก้เมืองเพชร โอ้แม่ตัวแม่แม่ตัวไม่โตจะให้ลูกตัวโตมากเลย
ว้าว
พี่ปุณ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน
ปัดมาทำอะไรนะ
เงินดีนะครับ เงินดีที่เคยไป เดินสยามพารากอนมาแล้วนะครับ ไปเดินบนสยามพารากอนแต่ให้
<laughs> มาฝั่งนี้ลูกมา
พี่น้องที่อยู่ภาคกลางนะครับ ที่อยู่กรุงเทพนะครับ ขี่ถ่ายรูป
จ้าคนเยอะมากเลยนะเรามาอะไรนะ
นะครับ
มหาสารคามหมายเลขเจ็ด ต้นคำ มุกดาหารหมายเลขแปดโสภา หมายเลขเก้าคุณดาวหมายเลขสิบดุจดาวหมายเลขสิบเอ็ดการเก้าค่ะหมายเลขสิบสองเพชรกัญญาหมายเลขสิบสามโอลีน หมายเลขสิบสามโอลีนหมายเลขสิบสี่พูนเพชร หมายเลขสิบห้าแสงเดือนยี่สิบแปด อองทองหมายเลขสิบเก้าสตางค์ยี่สิบบารมียี่สิบบารมี ยี่สิบเอ็ดกระพิน ยี่สิบ สองซาสิริ
คุณมาทำอะไรนะ
ที่สิบหกไม่มา
น้องปัดมาทำอะไรอ่ะ
อายุเมื่อกี้ไม่ยกมือ
<laughs> ไม่รู้เลยเหรอ เอาพับหมวกขึ้นนะ ไม่ไม่ไม่
ยี่สิบแปดเงิน
ใส่เลยลูกใส่เลยมันหล่อแล้วเอ้ย
ยี่สิบเก้า
โทษโทษครับ
ยี่สิบเก้า เมฆขลา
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 เอา ไหนพี่ก็ใส่แคเบเหมือนกัน
สามสิบหนึ่งธิดาพร สามสิบเอ็ดงามตา
งานจาก
สามสิบสอง ท่านมาอยู่กับเราเมื่อวานก็ทั้งวันวันนี้ก็ทั้งวันนะคะวันนี้งานหนักกว่าเมื่อวานเพราะว่าแต่ละรุ่นนะคะสามสิบกว่าตัวทั้งนั้นเลยนะคะ
งานหลวงก็หนักอยู่แล้วนะครับ ใช้งานอีกแล้วนะครับ
เสาร์อาทิตย์ไม่ได้พักนะคะพี่หนอม
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะครับ
ไม่มีวันหยุด
อันนี้ รอบสองครับนี่นี่รอบที่สองแล้วลูก ดูซิจะเหลือกี่ตัวแล้วนี่
เข้ารอบสิบหกตัวสุดท้ายได้แก่
ได้แก่หมายเลข
หมายเลขสามสิบห้าครับ
หมายเลขสามสิบห้าฟ้านาคีค่ะ
ยกมือด้วยนะครับยกมือสูงนะครับยกมือสูงนะครับฟ้านาคีครับ
อะไรแล้วลูก
หมายเลขสามครับ
ฮะ
หมายเลขสามกิ่งฟ้าค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดก้อนคำค่ะ
หมายเลขเก้าครับ
กองเชียร์
หมายเลขเก้าพึงดาวค่ะ
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบดุจดาวค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดครับ
หมายเลขสิบเอ็ดการเก้าค่ะ
หมายเลขสิบแปดครับ
หมายเลขสิบแปดองค์ทองค่ะ
เฮ้ย
หมายเลขยี่สิบครับ
หมายเลขยี่สิบบารมีค่ะ
หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขสิบสี่พวงเพชรค่ะ
หมายเลขสามสิบเอ็ดครับ
หมายเลขสามสิบเอ็ดงามตาค่ะ
หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
ขอขอบคุณมากๆนะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เจอการงานมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
นะครับเดี๋ยวมีรางวัลนะครับ เจ้าหน้าที่เก็บมูลสัตว์นะครับเจ้าหน้าที่เก็บมูลสัตว์จากช่างทองฟาร์มนะครับเชิญที่สนามด้วยครับ เจ้าหน้าที่เก็บมูลสัตว์นะครับ หน้าที่นี้เป็นของทีมงานช่างทองฟาร์มนะครับ หมายเลข สองสองครับ
หมายเลขที่สองทักษิริค่ะ
หมายเลข สิบแปดครับ
หมายเลขสิบ
มาจากจันทบุรีนะฮะ
และตัวที่สามนะคะได้แก่ควายหมายเลขเก้าค่ะควายชื่อคุณดาวค่ะเป็นลูกของดาวสยามจากจังหวัดอุดรค่ะขอเสียงเชียร์ด้วย
หมายเลขเก้า อุดรธานีนะครับ
บอกว่าคนรู้
ฮัลโหลพี่ปุณมาทำอะไรครับลูก
ผมผมชอบผมคุณชอบคุณชอบตัวไหนคุณเส้นคุณชอบตัวไหน
ขนาดเราดู
น้องปัดมาทำอะไรครับลูก
ไม่บอกบอกไม่ได้บอกว่าลำเอียง
ปัด ปัดมาทำอะไรเนี่ย
ผมชอบทั้งสามตัวเนี่ย นะครับ
จริงๆทั้งสามตัวนี้นะ
ดูควายโชว์เหรอลูก
ดูน่ะ แทบจะ ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาตัดสิน
สวัสดีครับ
ครับ
งานหนักอยู่ที่พี่เนกค่ะ
โอ้
ใช่ครับคณะกรรมการเนี่ย
เรา เราเชียร์เราก็หนักใจอยู่แล้วนะคะแต่คณะกรรมการหนักใจยิ่งกว่าค่ะ
ฮะ โอ้โอเค
ไม่ต้องห่วง พี่น้องยังให้ความสนใจกันนอกสนามเต็มสนามเลยนะครับ สมกับว่าเป็นมหกรรมควายไทยลุ่มน้ำโขงนะครับก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับคนจัดและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับพี่น้องมาจากหลายภูมิภาคนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวก็หายลูก มาลูก
รุ่นนี้นะครับต้องเรียนพี่น้องว่ามี
ฮะ
ควายเข้าประกวดหลายตัวแล้วล้วนแล้วแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับตัวที่ได้ผ่านมาถึงสามตัวสุดท้าย
เออเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อ
ก็ถือว่าสุดยอดนะสุดยอดที่ ที่เป็นควายยุคใหม่เลยทีเดียวนะครับเลยเป็นที่น่าชื่นใจนะครับพี่น้องพัฒนามาได้ดี นะครับหมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปดก็เป็นควายที่ ลำตัวลึก คือ
นั่งรอพ่อ
พูดถึงส่วนหน้านะครับส่วนหน้าเรื่องหน้าอกก็ถือว่าหน้าอกกว้างดีนะครับคือความลึกของตัวหน้าตาก็สวยนะครับหน้าตาเกณฑ์ของการตัดสินของกรรมการทั่วไปกันแล้วกันจะไม่ได้มองว่าต้องใหญ่เหมือนควายตัวผู้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ใช่
ก็ขอให้สมตัวแต่ไม่ใช่ขาเล็กอันนี้ถือว่าเป็นรูปทรงดีนะครับรูปทรงดีแล้วก็
เอามือออก
รูปทรงลำตัวดีมีความสูงความยาวมีความลึกของตัวดีแข้งขาก็สมตัวนะครับแต่ก็เรื่องของความกว้างของสะโพกหรือช่วงอก
บังกล้องพ่อ อย่าอย่าอย่ามาอย่าจับพ่อนี่มันจะโดนกล้องพ่อ
ช่วงไหล่ก็จะก็จะ
กล้องพ่อกล้องพ่อพ่อจะจะดึงแขนพ่อลง
ด้อยกว่าอีกสองตัวอยู่ นะครับ กับการดูภาพรวมนะครับจึงให้หมายเลขเก้าได้อันดับที่สามครับ
หมายเลขเก้าพึงดาวค่ะ
ก็เหลือสองตัวนะครับหมายเลขสามกับหมายเลขสิบแปด นะครับดูภาพรวมทั้งสองตัวนะครับจึง ให้หมายเลขสามได้แชมป์หมายเลขสิบแปดได้อันดับที่สองครับ ขอบคุณครับ
สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะในรุ่นกระบือดำฟันน้ำนมเพศเมียความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะได้แก่กิ่งฟ้านะคะจากโมทนาสาธุฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม
นี้ก็จะเป็นอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารในพื้นที่ของบ้านหนองหนาวตำบลหนองบัวนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเรานะครับ น้ำตกห้วยเลาแก่งโพ แหล่งวัฒนธรรมไทโซ่ เขาจะสารไม้โบราณพระอวตารประทับบาทงามพิราชอ่างห้วยชะโนดโขดหินภูเขาไฟสามวัยนอนสำราญนี่คือคำขวัญของอำเภอดงหลวงนะครับตอนนี้ท่านประธานเข้ามาในสู่บริเวณงานนะครับท่านได้ขี่นะครับเจ้าควายเผือกนะครับชื่ออะไรนะครับ มาคะนะครับซึ่งเป็นแชมป์และก็เป็นแกรนด์แชมป์ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ที่เราจัดงานวันนี้งานวันนี้เกิดขึ้นได้เพราะทางชมรมของเราโดยเฉพาะทาง
แชมเปี้ยน
เป็นนะเป็นสมาคมอนุรักษ์ควายไทยนะครับ
อนุรักษ์ควายไทยและทาง บริหารส่วนตำบลหนองบัวก็ได้รับเกียรติในตรงนี้ได้นำนางรำนะครับซึ่งเข้าไปทำการประกวดในงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหาร
นะครับตามลำดับดังนี้นะครับหนึ่งก็คือเพลงอีสานบ้านเฮาและก็สองครับเพลงลมพัดพร้าวตามด้วยอีกเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงที่พูดถึงอำเภอดงหลวงเรานะครับชื่อว่าเพลงดงหลวงโก้ทั้งสามเพลงครับ
เกียรติท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติรับชมรับฟังและให้กำลังใจสำหรับสาวงามนางรำทั้งหมดเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำทั้งหมดด้วยครับ
ขอเชิญมาแค่หน้าต้อนรับจากใจ
พี่ปุณ
ยิ้มละไม
จ้าเอ๋
สดใสของชาวดงหลวงต้อนรับสู่อ้อมฮัก
พ่อถ่ายวิดีโออยู่
บอกรักจากใจทุกดวงเที่ยวชมอำเภอดงหลวงชื่นสวงด้วยมิตรไมตรีชื่นสวงด้วยมิตร ไมตรี แสนงามตา ดังธรรมชาติสมบูรณ์อ่างชะโนดเกื้อกูลหล่อเลี้ยงเราทุกชีวิตหลังห้วยเราแก่งโพ รอยพุทธบาทก็มีช้างไม้โบราณร้อยปีสามวัยนอนสำราญสามวัยนอนสำรา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ญ
หน่อยตบมือหน่อย
ว่า ที่สามครับ
ตัดตบมือหน่อยเพลงที่สามแล้วครับ ขาลูก
เอาข้างไว้ข้างไว้ข้างไว้
พ่อรออยู่พ่อรอถ่ายวิดีโอก่อน ตัดระวังตก
จบสามเพลงเสร็จแล้ว พื้นนี่ลาบไปเบิด พี่น้องนั่งอยู่อัศจรรย์ตบมือให้จังหวะกันนั่งก็ได้เด้อ
บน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 บอกป้าอ้นหน่อยจีหันมายิ้มหน่อย action หน่อย
กระผมนายนราวิทย์มณีฤทธิ์
ควายน้อยเดี๋ยวนั่นไงควายเล็กนี่
นายอำเภอดงหลวง
นี่ตัวโตหลับแล้วนี่
ในนาม อำเภอดงหลวง
โอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อ
คณะกรรมการจัดงาน มหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขง
เดี๋ยวค่อยซื้อ เฮ้ย
จังหวัดมุกดาหารครั้งที่หนึ่งขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ไอตัวเล็กก็จะหลับแล้วลูก
เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีได้มีความสำคัญลดลงเนื่องจาก ภาคการเกษตร
ชื่ออะไรควายชื่ออะไรครับ
นิยมนำเครื่องจักร
โอ้ชื่อทะเลเงินลูก
มาใช้ในการทำการเกษตรทางกระบือ
ว้าวหล่อจังเลยนะ
แต่ก็นำมาซึ่งต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้น จึงมีความจำเป็น
อ๋อครับ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ต้องส่งเสริมอนุรักษ์
อ๋อ
และพัฒนาควายไทย
ตัวโตไหมลูก
ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทย
ไป
สังคมเกษตรกรไทย
เอออย่าเป็น
อำเภอดงหลวง
โตกว่าน้องปัดอีก
จึงได้ร่วมกับ
สองปีน้องปัด
องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร
หกปีแล้วยังไม่โตเท่า ทะเลทองเลยทะเลเงินเลย
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหาร
อืม
โครงการชลประทานจังหวัดมุกดาหาร และองค์การบริหารห้วยยาง
ควายเขาเรียกควายเผือกนี่
อำเภอหนองบัวอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เห็นไหมนี่
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาพันธุ์ควายไทย
อะไรนะลูก กินถั่ว
ซึ่ง
ขนมปังโอเคโอเค
ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยมีกิจกรรมการประกวดกระบือในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารประกวดกระบือกระบือแคระ
โอ้ย ไม่ต้องกลัว
ตลอดจนกิจกรรมให้ความรู้
เออ
ในการเพาะเลี้ยง
ชื่ออะไรเนี่ยครับก้องสยามเหรอครับ
และการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย
โอ้โหขี่ก้องสยามตัวเบ้อเร่อเลยนี่
โดยมีกระบือจากฟาร์มต่างๆทั่วประเทศสมัครเข้าประกวด กว่า สองร้อยตัว ซึ่งรายการจัดมหกรรมประกวดควายไทยลุ่มน้ำโขงจังหวัดมุกดาหารปีด้านการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พี่บุญ พี่บุญอยากขี่ไหม
จำนวนห้าสิบเก้ารางวัล
พี่บุญขี่ได้ไหมพี่บุญขึ้นไม่ไหวหรอก
ประกวดในครั้งนี้
ก้องสยามจะหนัก
โดยการประสานงานของท่านนายธนพลหนองเวียงเลขานุการ
คนอ้วนขึ้นได้ด้วยเหรอ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร
อะไรให้
ครั้งนี้
ให้พี่พาขึ้นให้พี่พาขึ้นเอื้อบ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 
การจัดงานในครั้งนี้
เอื้อบโอ้โห
สนับสนุน
action action มองพ่อ
สมาคมอนุรักษ์
มองพ่อหน่อย
และพัฒนา
เย้
พันธุ์ควายไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร
มองมองพ่อหน่อยพี่ปุณมองพ่อ action ยิ้ม
องค์การชลประทานจังหวัดมุกดาหาร
สองนิ้วสองนิ้ว
สำนักงานปศุสัตว์
ชูสองนิ้ว
จังหวัดมุกดาหาร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว
โอ้โหขอบคุณครับเอาลงมาเรื่อยๆลงมา
สำนักงานต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ปัดพอแล้วปัดนะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โห
ในพื้นที่ตำบลหนองบัวและอำเภอดงหลวง
อันนี้ลูกลูกเขาอะครับ โอ้
ที่เลี้ยงกระบือจาก
เขาเรียกควายเผือก ขี่ตัวเล็กไม่ได้ ขี่ได้แต่ตัวตัวตัวน้องไม่ยังไม่ให้ขี่ขี่ไม่ได้
พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋าไปซื้อซื้อเสื้อก่อน
อืม โอ้ยเดี๋ยวก่อนไปดูนั่น โอ้โหสุรินทร์ฟาร์ม
ท่านนายอำเภอดงหลวง ท่านคณะกรรมการจัด
อืม
จะซื้อเสื้อหน่อย
ยัง
พ่อนั่นนู้นนั่นนู้นเอาเสื้อ
นี่ไปไปดูตัวยักษ์กันควายยักษ์ตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหอันนี้ชื่ออะไรนี่ลูก ดูสิเขาเบ้อเลย
อืม
อืม
หนูหนูจะบอกพวกมัน
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
เออ
พี่บนไม่ไปใกล้นะ ถอยออกมาถอยออกมาไม่ไปใกล้ลูกถอยออกมา
มาควายควายควาย
เฮ้ยเฮ้ยน้องมาแล้วถอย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 
ควาย ควาย
ถอยออกมาก่อน
ควายควายควายชื่ออะไรจ๊ะ
ควายชื่ออะไรครับ
ควาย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 ชื่อควายชื่อควายควายควายชื่ออะไรคะ
ถอยถอยถอยเว้ยตัวโตมาก
ควายยักษ์
ตัวโตมากเลยดูสิดูสิหางมัน ตัวใหญ่กว่าน้องปัดอีกนี่
เทล
โอ้ โหฟ้าประทาน
เงินเงินเงินชอบเสื้อ
โอเคเดี๋ยวพ่อพาไปดูก่อน
เลยด้วย
โอ้นี่พี่ปุณรอก่อนนี่ พี่ปุณตัวโตมากเลยอ่ะ ไปไหนนี่พระอ้นมาดูควายพระอ้นนี่ ลำเสร็จแล้วมาดูควายเหรอ
ควาย อะไรจ๊ะ ควายชื่อ
เพชรลำโขง
เป็นน้ำก่อน
โอ้โหนี่ ตัวโตมากเลยลูกนี่ดูตัวโตตัวโต ว้ายตัวนี้ก็โตนี่ นี่นี่นี่
ขนมปังอยู่ไหน
นี่ไง โอ้
พ่อบอกว่าไปซื้อขนมปัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อนี่
ชื่ออะไรคะ
นี่ชื่อว่าเงินอุบลนี่ นี่ของ
มามาพาไปไปดูน้ำ
คุณ อ้าวพ่อพ่อพ่อของคุณจอนนี่ มือปราบนี่
ไป ไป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 ดูน้ำ
รอมาก่อนอย่าเพิ่งมาถ่ายรูปคู่ก่อน
ไม่ไม่ถ่ายหรอกนะ
นี่ พี่คนถ่ายรูป พี่คน action หน่อยไปไป action ด้วยไป action กันไปเร็วๆไปแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะพี่บนยิ้มหน่อย มองพ่อ action มองพ่อนี่มองพ่อปุนปุน
เอาเอาหัว
โอเค ขอบคุณครับ เงินดี
โอ้
โอ้เจ้าหมูหยอง ควายน้อย ช้างเศรษฐี อย่าไปใกล้มันนะลูกนะถอยออกห่างๆเลยนะ เฮ้ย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  เดินออกมาตรงนี้ โอ้หนุนยาวไปถึงนู่นครับเยอะมาก พอแล้วครับไม่ไม่ถึง โอ้ โอ้โหปาดมาซื้อลูกชิ้นเหรอ ฮะ กินลูกชิ้นกันแล้วโอ้ควายเต็มเลยครับ บรรยากาศครับ ฝั่งโน้นจะเป็นซุ้มควายงาม
ในประเทศแน่นอน
ผู้ซื้อฝากไปค่ะ
ควายเผือกแคะถ่ายรูปได้นะ
นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เฮ้ย ระวังชนนะชนน้องปัดหรือเปล่า
ลูกเริ่มบัวระดับไม่ต้องห่วงครับ
ชนคุณแม่หรือเปล่า
บัวหู
และรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับเพศเมียฟันแท้หนึ่งคู่เป็นของน้องออร่านะคะเป็นลูกของพ่อเหรียญทอง
ใหญ่มาก น้องออร่านะครับ
หันมายิ้มหน่อยเลย
นาโนควายไทยจังหวัดอุดรธา
ปัดหันมายิ้มหน่อย
สวยมากสวยมากเศรษฐีถ่ายรูปด้วยค่ะเศรษฐี
นีค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ
นะครับเราพี่น้องกันนะครับ
น้องบางเสา
แข่งขันพี่ชนะ
ตัวนี้สี
พี่ชนะน้องชนะน้องชนะพี่ชนะ
ปัดไม่กลัวเหรอ
มันก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีผิวสวยนะคะ
ระวังมันเหยียบเท้าปัดนั่นนะ
นะครับเดี๋ยวเศรษฐีร่วมถ่ายรูปยินดีด้วยนะครับน้องออร่านะครับ
เฮ้ยมันจะขี้แล้วมันขี้ขี้ไป
นี่ครับหัวใจของจริงครับหัวใจของจริงนะครับ จะแพ้ชนะมันเป็นพี่น้องกันนะครับ
โอ้ไม่กลัวเลยเลยเนี่ย
ยินดีกับทั้งสองค่ายนะครับทั้งสองค่าย
เออ
รถใหม่รถใหม่ใจเย็นนะครับรถใหม่รถใหม่ใจเย็นนะครับ
เออ
ไม่ได้นะคะยืน
เฮ้ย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 
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้เราเกิดหาเรา
การมาเริ่มจะ ร้อนหงุดหงิดนะครับ
ค่ะตีวงเหมือนรถพ่วง
หันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อยยิ้มยิ้มมองพ่อมองพ่อหน่อย
โอเคครับ
เฮ้ยก็ยิ้มหน่อย
มือชีพอยู่แล้วมือชีพอยู่แล้วนะครับมือชีพแล้ว
สองหนึ่งเจ็ดจบเรียบร้อยขอบคุณมาก
อันนี้ก็ควายเผือกแคะ โอ้โหตัวนี้ตัวแคะ
ขอบคุณนะครับสวยงามมากขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านกำนันด้วยนะคะแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยค่ะขอบคุณค่ะเจนายค่ะ
พีเจไนครับชื่อที่อ่านยากนะครับ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย สูงสูงเท่าไหร่เลย
ชื่อไม่อ่านยากพีเจห้าครับพีเจ
อายุกี่ปีแล้วพี่
พีเจเก้า
หกปีใช่ไหม
มีความหมายว่ากระเบื้องคือล ความหมาย
พีเจชื่อลูกสาว
น้ำเชื้อเขาโดสเท่าไหร่อะเว้ย
พีเจลูกสาว
เก้าก็ลูกชาย
โดสละห้าร้อย
เก้าลูกชาย
ผสมผสมเทียมอย่างเดียวใช่ไหม
เก้ามาตั้งแต่ยังไม่คลอด
โอ้โห
ทั้งสองคน พี่
ผสมจริงห้าพันอ๋อ
เจ ก็มาจากชื่อ
เมีย
อ๋อ
เมโก
อ๋อ
ปูจาก
อ๋อ
เมีย
นึกว่าชื่อเมียก็ไม่บอกนะครับไม่ใช่นะ
อืมครับ
อ๋อโอเค
ครับ
เจ้าของฟาร์มไม่อยู่ใช่ไหม
ตัวโตมากเลยอ่ะ
เจ้าของฟาร์มไม่มา
ไงลูก
ครับผม นี่ หลายตัวมานี่เพชรตะวันหรือเปล่าครับเดินตัวเข้ามาเพชรตะวันนะครับ
ไป อันนี้ลูกเขาหมดป่ะพี่
เริ่มเริ่มเลย
ครับ
อ๋อ
ต่อท้ายเพชรตะวัน
นะคะ
อ๋อโอเค ลายมือลายไม่ใช่ลายพิมพ์
หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกเงินอุบลค่ะเป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์นะคะของพี่จอนนี่จังหวัดอุบล
อืม
โอ้ตอนนี้กองขับ
เมืองเพชร โก้เมืองเพชร
ท้ายต่อท้าย โอ้โห นะครับ
ปัดดูตัวนี้ตัวโตไหมปัด
ที่ขอไข่ขอไข่
ปัด ดูสินี่
เก้าสองหนึ่งห้ากทม
ปัดปัดตัวเท่าขามันนั่นน่ะ
ขอไข่เก้าสอง
ปัดดูสินี่ตัวนี้นะ ปัดตัวแค่เท่าขาเนี่ย
เดินไปไหน
น้ำปัดตัวเท่าขามันเอง
ทางเจ้าของนะคะสามารถ จะมีเงินรางวัลที่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ตัวน้อยชื่ออะไรนี่ ยังไม่โตหรอก
เป็นเบบี้
อืม นี่เบบี้น้อยไหม
นี่กับแม่เขาเหรอแม่หรือเปล่าไปกินนมแม่หิวนมแม่หิวนมขอกินนมหน่อย
โอ้แม่ตัวแม่แม่ตัวไม่โตแต่ให้ลูกตัวโตมากเลย ไอ้แม่ตัวไม่ค่อยโตนะแต่ให้ลูกโตมาก กินนมหน่อยกินนมหน่อย
ทุกกรรมนะคะวันเกิดวันไหนจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครอย่างนี้นะคะ
โอ้โหตัวโตมากเลยเนี่ย
ให้กับท่านของพี่น้องอยากมีสตอรี่
โอ้ตัวนี้ขนยาวนะเนี่ย
นะคะสามารถไปปรึกษา
คอใหญ่มากเลยปัด
กับทางบูธของเจ้าทีได้เลยนะคะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะเป็นควายงาม
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น เพื่อสร้างสตอรี่ควายไทยควายป่าให้ชาวโลกได้รู้
นี่ตัวนี้ก็ โอ้ยโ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 ย
ครับผมโกอินเตอร์
ใช่ค่ะ
ควายไทยไปควายโลก
ใช่
โดยเจ้าที
แน่แน่นอนอย่างตอนนี้นะคะเมื่อ
ตัวโตมากเลยเนี่ย
เมื่อก่อนหน้านี้ช่วงบ่ายต้นๆนะคะแขกผู้มีเกียรติของท่านทางนายอำเภอนะคะข้ามฝั่งมาจากทางสวรรณเขตสปปลาวใช่ค่ะพอเพิ่งบอกว่า
สวัสดีเขต ครับผม
วันนี้ถือเป็นนิมิตหมายดีนะบางทีเพิ่งมา